สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ธ.ก.ส.ผุดเงินกู้เหตุฉุกเฉิน ช่วยน้ำท่วมสูงสุด 50,000 วันที่ 26 สิงหาคม 2563 เฟซบุ๊กสถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station รายงานว่านายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ได้สั่งการให้พนักงานออกเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมพร้อมจัดถุงยังชีพคอยช่วยเหลือในเบื้องต้นรวมถึงมอบเงินบำรุงขวัญให้ครอบครัวลูกค้าผู้กู้ที่เสียชีวิตครอบครัวละ 20,000 บาทขณะเดียวกันก็มีแผนการฟื้นฟูหลังจากประสบภัยแบ่งเป็นให้เงินตามส่วนต่างๆดังนี้ 1. เตรียมเงินสมทบสร้างบ้านหลังใหม่รายละไม่เกิน 20,000 บาท 2. ค่าซ่อมแซมทรัพย์สินที่จำเป็นรายละไม่เกิน 2,000 บาท 3. ค่าซ่อมเครื่องจักรกลทางการเกษตรรายละไม่เกิน 2,000 บาทนอกจากนี้ธ.ก.ส.ยังจัดทำโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับลูกค้าผู้ประสบภัยธรรมชาติปี 2563 และปี 2564 มีรายละเอียดดังนี้ 1. สินเชื่อในการดำรงชีพหรือเหตุฉุกเฉินจำเป็นในครัวเรือนวงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาทดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 0 ต่อปีในเวลา 6 เดือนแรกแต่เดือนที่ 7 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย MRR ร้อยละ 6.5 ต่อปีข้อมูลณวันที่ 1 มิถุนายน 2563 2. สินเชื่อเพื่อฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับเกษตรกรลูกค้าผู้ประสบภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติเพื่อเป็นค่าลงทุนสร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือโรงเรือนการเกษตรซ่อมเครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตรหรือฟื้นฟูการผลิตที่ได้รับความเสียหายวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ย MRR -2 สำหรับเกษตรกรใดที่ได้รับผลกระทบและมีความประสงค์ต้องการขอรับสินเชื่อสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารธ.ก.ส.ทุกสาขาในพื้นที่ประสบภัยขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ